สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่หยีกอย Channel นะคะ วันนี้นะคะกอยจะมาปลูกกุหลาบ ซื้อกุหลาบตั้งนานนะคะ ไม่ได้ปลูกสักทีนะคะ วันนี้นะคะ ได้เลิกปลูกกุหลาบแล้วนะคะ ขั้นแรกก็คือเตรียมภาชนะที่จะมาผสมดินปลูกนะคะกอยใช้ดินใบก้ามปู เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้กอยปลูกแบบง่ายๆนะ เพราะว่า ไม่มีเวลานะคะ แล้วก็อากาศร้อนด้วยก็เลยปลูกแบบง่ายๆเอาก็แล้วกัน เทดินลงไปจ้ากะปริมาณตามความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กอยก็เลือกที่จะใช้ ขุยมะพร้าวนะคะ เป็นแบบขุยๆผงๆเลยนะคะ เทผสมลงไปเลยจ้า กะปริมาณเอาเหมือนกันนะคะ เพราะกอยก็ไม่รู้ใส่มากใส่น้อยนะคะ แล้วแต่แต่ละบ้านนะคะ เทเทเทลงไปแบบนี้เลย หลังจากที่เราเทขุยมะพร้าวลงไปก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กอยก็เทไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่า ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งอุ้มน้ำนะคะ แล้วกุหลาบก็ไม่ชอบน้ำแฉะๆนะเนาะ หลังจากนั้นนะคะ กอยก็เทใส่เข้าไปอีกค่ะ กาบมะพร้าวสับนะคะ แต่อันเนี้ยกอยแช่น้ำเอาไว้เพราะว่า มันแข็งแข็งเหลือเกินนะคะ ก็เลยแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ ให้ความชุ่มชื้น เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะจ๊ะ ใส่ใส่ใส่เข้าไปเลยจ้ะ ใส่ใส่ใส่เข้าไปแบบนี้เลย หลังจากที่ใส่แล้วก็ผสมคลุกๆให้เข้ากันนะคะ เอา ก็ใช้เสียมน้อยอันนี้นะคะ ค่อยๆคนให้มันเข้าๆกันนะคะ คนๆๆไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาเตรียมกระถางที่เราจะปลูกนะคะ เห็นไหมคะมันมีรูอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็กอยใช้กาบมะพร้าวนะคะ เอาไปอุดรูจริงๆเพื่อนๆจะใช้เป็นพวก หินก็ได้นะคะ หรือว่าถ่านก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้กอยไม่มีนะคะ ก็เลยเอา กาบมะพร้าวสับใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ป้องกันดินไหลออกจากในตรงรูนะคะ หลังจากนั้นที่เรา อุดรูแล้วนะคะ เราก็เทดินที่เราผสมเมื่อตะกี้นะคะ เทใส่ลงไปเลยจ้ะ ดินปลูกกุหลาบจริงๆแล้วเราต้องเน้นดินที่มันโปร่งๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะใส่ หินภูเขาไฟหรือว่าใส่ทรายหยาบผสมเข้าไปอีกก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยๆให้มันพอเข้ากันนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเตรียมใส่ปุ๋ยนะ นี่ค่ะคือปุ๋ยกุหลาบนะคะ ที่พี่สาวกอยให้กอยมาเป็น ปุ๋ยที่เขาผสมมาแล้วนะคะ คำนวณมาแล้วว่ามันเหมาะสำหรับกุหลาบนะคะ เทเข้าไปค่ะ เทมันเข้าไป แต่อย่าเทเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก้อยเทประมาณนี้แหละ เรามาดูกันจ้ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เตรียมต้นกุหลาบที่เราซื้อมานะคะ มันจะอยู่ในถุงแบบนี้ ข้างในเป็นแกลบเต็มเลยนะคะ ตัดถุงไปเลยจ้ะ ถ้าใครไม่ได้ใช้ถุงต่อก็ตัดมันแบบกอยนี่เลยนะคะ แล้วก็เอาต้นออกมานะคะ ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าโหแกลบเต็มเลย แล้วก็เอามือบิมันออกนะคะ ก็ตรงส่วนนี้ก็ต้องทำเบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ารากมันก็ขาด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 ออกไปนะคะ ที่เห็นเป็นก้อนๆนั่นน่าจะเป็นเหมือนกับดินที่เขาแปะเอาไว้ตอนที่เขาชำนะคะ ที่ ทำให้ต้นไม้มันอยู่ได้นานๆนะเนาะ ตามที่ร้านเขาทำมานะคะ แล้วก็ดึงแกลบออกให้ได้มากที่สุด เขย่าเขย่าแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไปปลูกต่อจ้า หลังจากที่เราเอาแกลบออกแล้วนะคะ เราก็เอามาวางไว้บน กระถางที่เราใส่ดินเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ กะให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ เพื่อที่ว่า ต้นมันจะได้สมมาตรกับกระถางอะเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาดินอีกส่วนหนึ่งนะคะ มาใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปที่รอบต้นไม้เลยนะคะ ให้ดินเต็มกระถางไปเลยจ้ะ หลังจากที่เราใส่ดินเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มมาตกแต่งกิ่งนะคะ เพราะว่า กิ่งที่เราติดมานะคะ กอยไม่ได้ปลูกนานนะ มันอยู่ในถุงนาน มันก็เริ่มเหี่ยวๆนะคะ ก็ตัดตรงปลายๆออกนะคะ เขาจะได้แตกใหม่ เพราะว่าเราได้เปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เขาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมา ฉะนั้นตอนนี้เราก็ตกแต่งกิ่งไปก่อนนะจ๊ะ ก็ตกแต่งแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เหี่ยวเชียว เราหลังจากนั้นเราก็มารดน้ำนะคะ จะให้ดูว่าตอนรดน้ำเนี่ย รดปุ๊บ รดเยอะมากเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าน้ำอะค่ะ ซึมลงไปข้างล่างเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็ลองรดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ คือ ใครจะไม่รดก็ได้ แต่ว่าก็ว่ามันรดดีกว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ รดนิดรดหน่อยก็ยังดี เห็นไหมคะ น้ำซึมฟูบลงไปข้างล่างเลย แบบนี้เลยจ้ะ โอเค ต้นนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการเปลี่ยนกระถางแบบง่ายๆของกอยนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ต้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ใส่ กาบมะพร้าวลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ใส่ดินเหมือนขั้นตอนตอนแรกของต้นแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ดินนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ เอาต้นไม้มาใส่ แต่ก่อนใส่ต้นไม้เราก็ดึงแกลบออกให้หมดเหมือนกันกับขั้นตอนต้นแรกเลยนะคะ เราก็ลองมากะดูนะคะ ว่าเราจะตั้งไว้ตรงไหนนะ จากนั้นเราก็เทดินเข้าไปนะคะ ดินที่เราผสมเตรียมเอาไว้ ถ้าไม่พอก็ผสมดินใหม่นะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนอย่าลืมดูแลต้นไม้รดน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยเขาบ้างนะคะ ถ้าฝนตกก็อย่าลืมใส่ยากันเชื้อรา วันนี้กอยมีคลิปเท่านี้นะคะ อันนี้ปลูกเสร็จแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ